โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับมา ก็เดี๋ยววันนี้ทุนห้าสิบบาทนะครับกับเกมนี้นะก็ ไหลนอกนะฮะดูดิไหลวิ่งเดี๋ยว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 โอ้ยมาถึง big win เลยว่ะ <laughs> เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด big win ครับร้อยแปดเก้าโอ้โห bet ห้าบาทครับผม อุ้ยทุนห้าสิบมาถึงปุ๊บก็มาเลยว่ะยังไงเนี่ย ถือว่าเปิดหัวได้สวยถือว่าเปิดหัวได้สวยครับจังหวะนี้ ขอไหลๆเลยนะคลิปนี้ขอไหลๆอีกร้อยสิบสองบาทมาดิ โหย ถือว่าเปิดหัวได้สวยครับ นี่ยังไม่เข้า free game เลยนะเกมนี้ผมบอกเลยถ้าเข้า free game น่ะโคตรเอาเรื่องนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมเล่นเกมนี้ลองย้อนไปดูได้นะแบบแต่โคตรหนักนะเกมเนี้ยถ้ามันเข้า free game อ่ะนะครับ โอเคเดี๋ยวหมุนไปอีกสักสามสิบรอบไปขอไหลๆ scatter มาสองตัวแล้วยังไงไหลๆไปมีวายโอ้โหแต่ไม่เลี้ยง ไปครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นให้เข้า free game กันไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าแต่ถ้าไหลนอกโอเคก็ free game ก็ไม่จำเป็นนะ <laughs> ถ้าถ้ามันเข้า free game แล้วมันไม่ได้ตังค์ก็ก็ไม่ต้องเข้าเด้อลูก <laughs> ก็ไม่ต้องเข้าเด้อ เอาไหลนอกก็ได้ถ้าไหลนอกแล้วมันได้ตังค์อะเอาไหลนอกดีกว่า เออมาโอ้แต่ขึ้นมาสามร้อยแล้วนะเนี่ยทุนห้าสิบอะเจอดอกดอกแรกเข้าไปอะ big win เลยอะ โคตรตึง โคตรเอา มาดิ มาดิ big win ไปอีกแล้วมาดิ เออมายังไง โห แล้วก็เงียบเลย <laughs> แล้วไม่ big win อีกแล้วเหรอ สงสัยผมต้องเพิ่ม bet ว่ะ หมดอีกห้ารอบนี้เพิ่มดีปะวะเพิ่มหรือลดเดียถ้า bet เดิม bet เดิมมันไม่มาเราก็เปลี่ยน bet นะครับ อุ้ยวายมาสวยจัดอุ้ยไหลอยู่คูณหกโอ้โห big win ครับร้อยหกห้า โอ้ขึ้นไปถึงคูณหกแล้วนะเสียดายไม่ไหลต่อครับ เออไปต่อคูณสี่คูณห้า คูณหก โอ้โห สุดที่คูณห้า big win อีกแล้ว มันคูณเรื่อยๆนะถ้ามันไหลยาวๆอ่ะเกมเนี้ยนะครับ เออมันก็ทั่วๆไปเนาะหลายๆเกมมันก็อย่างงี้อู้ดูวายดิ โอ้โหคูณสี่คูณห้า ไปอีกสักห้าสิบรอบไป วันนี้ขอไหลนอกยาวๆมา วันนี้ขอไหลนอกยาวๆมายังไง มันไม่แบบบึ้มบั่มซัมเบ้นะทุกคนแต่มันมาแบบมาแบบน้อยๆอ่ะแต่มาแบบบ่อยๆอ่ะเข้าใจป่ะแบบ น้อยๆนานๆถี่ๆอะไรเงี้ยเออเนี่ยทีละร้อยทีละร้อยผมว่าโอเคอยู่นะ ไหลนอกแม่งดีจัดเลยว่ะช่วงเนี้ยจริงๆนะ ช่วงนี้ใครเล่นอยู่ผมแนะนำว่าไม่ไม่ต้องไปซื้อครับส่วนมากคนที่ซื้อช่องเนี้ยแบบเกลือกันบ่อยมากเลยคือแบบโดนกันเยอะมากนะครับ แนะนำให้ไหลนอกดีกว่านะช่วงเนี้ยอย่าจะเพิ่งไปซื้อเลยนะครับ ดูดิขนาดแบบ ไม่ได้ซื้อนะ แล้วหมุนธรรมดาแล้วมันเข้า free game มันยังไม่ค่อยแตกเลยนะครับ แล้วยิ่งแบบเราซื้อเราเอาเงินไปแลกใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ ไม่รู้ว่ะ ผมว่ามันมันไม่เข้าว่ะ ไหลนอกไหลนอกดีกว่านะช่วงเนี้ยจริงๆ ก็แล้วแต่คนอีกแล้วอะนะครับ ก็บางคนอาจจะไหลนอกไม่ค่อยได้ แต่เข้า free game หรือว่าซื้อ free game แล้วแตกดีกว่าอย่างนี้ก็ ก็ก็ก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะอันนี้เหมือนกันนะครับ เออมันแล้วแต่คนอะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ก็ก็ลองลองดูแล้วกันเนาะ แต่สำหรับผมผมว่า มันมาเป็นช่วงนะ บางช่วงแบบ ไหลนอกไม่ได้เลยครับ ต้องซื้ออย่างเดียวเลยนะ ซื้อก็พอถูถ่ายไปได้ แต่ไหลนอกนี่คือไม่ได้เลยนี้ก็มี แต่มาช่วงนี้ก็คือไหลนอกมาโคตรดี แต่ซื้อหรือว่าเข้า free game อะไรไม่ไม่ค่อยมาเลยครับ เออ ยังไง หกรอบสุดท้ายครับ ผมว่าน่าจะพอแล้ว ผมจะพอแล้ว ทุนห้าสิบบาทอะมาจะพันแล้วว่า เลิกครับ เลิกได้เลิกอย่างเงี้ย ถึงพันแล้วเลิกเลยอย่างเงี้ย ถึงพันแล้วเลิกเลยอีกสามรอบ ถึงพันหรือเปล่า ถึงพันไหม ถึงพันไหม โอเค พันกลมๆไปได้เลิกครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะผู้ขายไปสี่บาทวะ <laughs> จะมันตีกลมๆก็พันหนึ่งนะครับ กดหยุดไม่ทันเมื่อกี้นะ ก็ประมาณนี้ผมยังไงชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีฮะ